เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม 7 Days to Die กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในวันนี้นะวันที่ 24 แล้วนะครับเราก็กลับมาเล่นเกม 7 Days to Die กันอีกครั้ง 24 นี่คือ 24 ในเกมนะฮะไม่ใช่ 24 จริงๆนะครับเดี๋ยวก่อนต้องเตือนไว้นิดนึงนะครับเสียงอะไรมันดังข้างนอกเนี่ยวกเวกโวยวายเอาล่ะผมได้เก็บของมานอกรอบแล้วนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าของนอกรอบมีอะไรบ้างนะฮะมีวิธีการทำนะฮะ scope คูณ4ครับอ่านครับผมวิธีการทำนะฮะน้ำชานะครับผมน้ำชาจาก เขาเรียกว่าอะไรอะดอก Golden Rose นะฮะก็อ่านเลยครับผม อารมณ์เหมือนกับเป็นดอกเขาเรียกว่าดอกอะไรอะดอกเก๊กฮวยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มี hobo นะฮะสตูนะครับผมเป็นอาหารนะครับอ่านไปจัดเต็มที่ส่วนนี้นะฮะของที่มีอยู่ในตัวเนี่ยจะเป็นของหลักๆที่จะเอากลับบ้านนะครับมีดินปืนด้วยนะครับส่วนของที่อยู่ในนี้เดี๋ยวเราทิ้งเอาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังนะครับผมต้องการที่จะไปบ้านแบบด่วนๆเลยนะครับกลับตรงถึงบ้านตรงนี้นะฮะผ่านถนนเส้นนี้ก็ได้หรืออะไรก็แล้วแต่ครับเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมจำได้ว่า แฮนด์จักรยานแฮนด์ไม่ใช่แฮนด์จักรยานสิ มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวก่อนชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์เอ้ยเดี๋ยว หายไปไหนอะชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ จะบอกว่าผม scrap ไปแล้วอะ ไม่สิผมอ่านวิธีการทำใช่ไหมวิธีการทำแฮนด์มอเตอร์ไซค์ได้ แน่นอนครับเพราะฉะนั้นเนี่ย mini bike เราจะได้ในวันนี้ครับ mini bike อ้าว อ๋อโอเคครับ mini bike ตัวนี้เลยครับตัวนี้ฮะ ตัวแฮนด์มันรู้สึกว่าเราสามารถ craft ได้ครับนี่ เราก็สามารถประกอบได้นะครับขาดอย่างเดียวคือตัวนี้แต่เราเหมือนจะมีแล้วนะครับตัวโครงมันสามารถ craft ได้ไงนี่แหละเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันก่อนดีกว่าเนาะตอนนี้เอาของที่จะเอาไปขายให้กับคุณเจนด้วยนะฮะไม่เป็นไรครับคือหนักกระเป๋าช่างมันฮะ อุปกรณ์ชิ้นส่วนที่สำคัญครับเอาไปครับผม3อย่างนี้เลยฮะปืนกลปืน shotgun นะฮะเราต้องเตรียมไปส่วนค้อนนี่เอาไปขายดีกว่า คือหลักๆเอาไปขายนะครับชิ้นส่วนพวกนี้เดี๋ยวค่อยมาเอาทีหลังนะครับคิดว่า ด้ามปืนส่วนปลายปืน semi ก็เอาติดตัวไปด้วยแล้วกันโอ้โหย นั่นอันนั้นไม่ใช่ภารกิจแต่อันนั้นคือตัวที่ควรหลีกเลี่ยงนะฮะหนักกว่าซอมบี้ก็ เสือนี่แหละนะครับ เอาละเราเอาของไปส่งคุณเจนด้วยนะครับเราหลบไปทางด้านนี้นะฮะพยายามอย่าให้มา หัวขาดไปสิพี่ได้เลเวลมาก็ดีครับแต่เราไม่อยากโอ้โหข้างหน้าก็หมาข้างหลังก็เสือโอ้โหหนีเสือปะจระหมาจระหมาคืออะไรครับ โอ้ยหมี ตรงกลางเลยแล้วกันครับ หวังว่าคงไม่มีตัวไหนเห็นเรานะฮะ มาแล้วครับคุณเจน คุณเจนครับ เดี๋ยวผมขอขายของก่อน เลยนะฮะอันดับ
I am so glad to see your face.
แรกนะฮะ มา
I get lonely sitting by myself all day.
ขายขายขาย ขายขาย ขายไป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 ให้หมด ขายไปให้หมด อะไรที่ไม่จำเป็นก็ขายไปให้หมดนะครับ mini bike เราเป็นขาดโครง ต้องการได้หมวกไปแล้วครับผม เราต้องการเป็นเหล็ก 15 นะฮะ เครื่องยนต์ 6 นะครับผม เทปกาว 6 หนัง 6 แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ 1 นะฮะ โอเค สามารถ craft ได้แล้วผมคิดว่านะครับ แต่ว่าผมได้ยินเสียงครับ มันได้ยินเสียง เสียงมันขึ้นใจมากเลย อยู่แถวๆไหนเนี่ย อ๋อ อยู่ข้างบนนะฮะ เหมือนจะยังไม่รู้ตัวครับ ปุ๊บ โอ้โห โดนหัวเข้าไปเต็มๆครับ คูณ 6 นะครับ คูณ 6 จัดไปเต็มๆเลยนะฮะ ได้หรือยังครับ รู้สึกว่าใช้เวลาไม่นาน 1 นาที งั้นเรามาดูหมวกกันดีกว่าครับ หมวกสีแดงนะฮะ ก็คิดถึงท่านผู้ชมนะฮะ แล้วก็คิดถึงทุกๆคนด้วยนะครับผม แล้วก็อาจจะอัดได้ไม่ค่อยดีเต็มร้อยนะฮะ เพราะว่าห่างเหินไปนาน ฝีมือจะตกหรือเปล่าเนี่ยต้องมาดูกันนะครับ หมวกของเราเนี่ยรู้สึกจะเพิ่มนะฮะ Heavy โอ้โห เป็น Heavy Armor นะครับ บวกอีก1นะฮะ แล้วก็ Armor ของเรานะฮะ บวกไป 2% เลยทีเดียวนะครับผม ป้องกันความร้อนมากๆเลยครับ บวก 15 นะครับ แต่นะฮะ พวก Stamina พวก Noise อะไรอย่างเงี้ย มันจะเพิ่มเสียงเนี่ย เสียงจะดังขึ้นนะครับ Stamina จะกิน Stamina ไวขึ้นนะครับ แต่ความเสียหายเนี่ย ค่าทนทานมันเนี่ยสูงถึง 250 มันก็ดีนะ แต่ผมไม่รู้ว่าถ้าสวมไปแล้วมันจะมี buff อะไรหรือเปล่านะฮะ ลองดูไหม อึ๊บ ได้อะไรไหม เปิดปิดไฟก็ไม่ได้ มีอะไรเจ๋งๆโผล่ออกมาที่ตัวเองไหม ขุดดีขึ้นหรือเปล่า โบกเข้าไปครับ เหลือ 3 4 1 ครับ โอเคครับ ใส่หมวกเหมือง เพื่ออาจจะดีขึ้นฮะ โบกเข้าไปครับ อึบ เหลือ 3 4 1 เท่ากันครับ โอเค เท่าเดิม คราฟมาไว้ให้เป็นวิทยาทาน ให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า มันได้แค่นี้แหละนะฮะ โอเค เอาไปเก็บ เรามีน้ำมันไหม ผมลืมว่าน้ำมันผมเอาเก็บไว้ช่องไหนเนี่ย น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องเร็วๆ ไอ้น้อง น้ำมันเครื่อง เฮ้ย น้ำมัน 1,300 ยังดีครับผม เอามาเลยครับโครง นี่ แล้วก็เอาเป็นตัวแฮนด์น่าจะอยู่ตรงนี้ โอเค มาแล้วฮะ ใกล้ความจริง ใกล้ความจริงไปทุกที ขาดล้อ 2 นะครับ Engine 1 แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ 1 Engine ผมต้องงัดตามรถน่ะ ให้ตายสิ แล้วตรงนี้ก็ไม่มีด้วยนะฮะ แบตเตอรี่เรามีแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเอาเก็บไปก่อน ของเอาเก็บไว้ด้านบน ของที่จะ craft อะไรที่จะ craft เก็บไว้ด้านบนให้หมดนะฮะ นี่ โอเคไหมเข้าใจนะอันนี้เดี๋ยวใช้ด้วยนะครับ เราต้องตามหา engine ครับกับล้อรถไอ้ตัวนี้เราก็ craft ได้ครับต้องการถ้วยหนึ่งแล้วก็ปาตัว forged iron 100 ไม่ไหวครับเดี๋ยวก่อน forged iron เราได้เท่าไหร่สูงสุดเราได้113ก็ได้อยู่นะ craft โหลดเราไปหารถกันดีกว่าครับเพื่อที่จะเอาเครื่องยนต์มานะฮะมันขาดเครื่องยนต์เราอยากย้ายเครื่องอยากย้าย <laughs> คืออะไรอยากได้เครื่องยนต์ครับมันจะได้ ไวขึ้นในการเดินทางครับไอ้คันนี้เราก็เอามาไม่ได้ด้วยนะฮะเพราะว่ามันติดบ้านคุณเจนคุณเจนไม่ให้ค้นนะครับเป็นรถคุณเจนนั่นเองนะครับโถคุณเจนผมจะซ่อมรถให้ซะหน่อยนี่ก็ไม่ได้นะ ในป่าเผาไหม้ครับเราเป็นต่อนะครับตอนนี้เพราะว่าผมดันอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับ การประจนเพลิงเนี่ยมาเยอะพอสมควรครับตั้ง4เล่มแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บริเวณป่าเผาไหม้ของเราเนี่ยเราจะได้เปรียบพอสมควรเลยนะครับอันนี้เราเคยน่าจะเคยผ่านมาแล้วแหละจะกระตุกครับงัดเลยละกันครับนี่ บอกแล้วครับประแจครับระดับ4ครับดีขึ้นไหมฮะดีขึ้นนะฮะฟาร์มสวยงามขึ้นได้น้ำมันเยอะขึ้นได้เครื่องยนต์เพิ่มขึ้นจมแจมจุกๆต้องบอกเลยว่าจุกๆนะครับด้านหน้าครับค้นด้วยเลยครับอันนี้หลังนี้เรายังไม่ได้เข้าใช่ไหมงั้นเราถือโอกาสนี้เข้ามันเป็น quest tier 3นะครับ ค้นก่อนนะครับรถ มันมีให้ค้นเราก็ค้นก่อน เจอไม้กับน้ำมันไม่พอใจไม่ได้มันยังไม่ได้เราไม่พอใจเลยครับอย่างยิ่งครับต้องงัดเลยนะฮะมาได้เครื่องยนต์แล้วนะครับผมโอเคครบครับรู้สึกว่าอาจจะได้ไปใน part นี้ก็เป็นได้นะฮะได้ลุยไง แต่ว่าน่าจะไม่ทันไรก็น่าจะจบคลิปแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลุยที่นี่กันดีกว่าครับมันน่าจะแบบว่าได้อรรถรสมากกว่านะฮะก่อนที่จะไปลุย quest กันนะฮะ 3-4 quest ด้านบน จะได้นั่งมอเตอร์ไซค์กันไปลุยเลยนะครับ ได้ท่อด้วยได้ปืนไฟไม่ใช่ได้พวกดินปืนเอ๊ะเดี๋ยวอันนี้ อยากลองเข้าไปดูคืออะไรวะ มันเป็นสถานที่ บ้าน อาคารปรักหักพังนะฮะ ไม่ทราบว่าด้านในมีอะไรไม่รู้นะครับแต่ที่รู้คืออยากเข้าไปสำรวจนะครับสำรวจหน่อยนึงเราได้ตัวนี้มาด้วยครับ นี่คือธนูนะครับโอ้โหเป็นธนู compound bow ครับในเวอร์ชันนี้ครับรู้สึกว่าทำออกมาได้ดูดีขึ้นนะฮะ ในเวอร์ชันที่แล้วผมก็จำไม่ค่อยได้ว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะครับแต่เวอร์ชันนี้หน้าตาแบบนี้ผมว่าก็ดูดีขึ้นนะครับรู้สึกด้านในจะมีขยะให้เหยียบนะฮะ ไม่ใช่ด้านในนี่ด้านนอกจ้ะที่รักโอเคเดินมาทางนี้ก่อนครับเข้าไปด้านในครับอู้หูอุ้ยตกใจนะฮะคือมือมันลั่นนะครับตกใจเลยครับกระโดดสูงหน่อยไม่มีฮะนานๆทีก็มาเคลียร์ไงงั้นก็ถือโอกาสนี้เคลียร์เลยแล้วกันนะครับหาของไปด้วยเคลียร์ไปด้วยเป็นไงล่ะออกมาด้านนอกแล้วครับเป็นโรงงานที่พังไปแล้วเรียบร้อยครับแต่ว่า มีพวกถังน้ำมันเยอะนะครับ ไม่แน่ผมอาจจะเจอน้ำมันแถวๆนี้หรือว่าสารเคมีที่จำเป็นกับการคราฟของก็เป็นได้ครับ น้ำมัน 175 เอ้ย 73 ได้มาเยอะพอสมควรครับ มีทางไปต่อไหม กระโดดขึ้นมาได้ครับ มีทางไปต่อครับ เหมือนซอมบี้จะไม่ค่อยมีนะฮะ น้อยมากครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมาฟาร์มพวกซากปรักหักพังแบบนี้ผมว่าน่าจะคุ้มอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าเหมือนจะไม่ค่อยเจอซอมบี้เลยนะครับ เป็นอะไรที่หวานหมูครับสำหรับคนที่ เพิ่งเกิดหรือว่าเพิ่งเล่นนั่นเองนะฮะ แต่สำหรับคนที่เล่นนานแล้วนะฮะจะมองได้เลยนะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่มีอะไรให้ฟาร์มนั่นเองนะครับ แต่ คือยังไงล่ะถึงไม่มีอะไรให้ฟาร์มแต่มันก็แบบว่า มีซอมบี้น้อยไงเผื่ออาจจะเจอของดีก็เป็นได้เนี่ย ในกองพวกเนี้ยดูดิ <laughs> ของดีเหรอพี่ใช่เหรอนะมันอาจจะเจอเฮ้ย กระโดดขึ้นไปได้ด้วยเว้ยข้างบนผมเห็นอะไรสักอย่าง โอ้โหเห็นไหมฮะบอกแล้ว อย่างน้อยในกระเป๋าปืนมันก็ต้องมีนี่ไง นี่ไงค้อนเอาไว้ป้องกันตัวเองได้ อุปกรณ์ ทำมีดเป็นไงสวยไหมสวยนะฮะบอกแล้วครับอย่างน้อยมันต้องมีอะไรสักอย่างแหละนะ ในซากปรักหักพังเนี่ยมันต้องมีอะไรแบบดีๆบ้าง มันคงไม่ให้เราแบบแย่ๆหรอกอะไรอย่างนี้นะ มาดูด้านในและดูพวกนี้ก็สามารถตีเอาได้นะท่านผู้ชมตีเอาของมาเลยนะครับ เอามา ครับเอามาต่อเติมบ้านได้ครับ พวกนี้จะให้พวกปูนอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากครับ ช่วงนี้ดูแฟนนะฮะเปิดดูนะครับเอิร์ธสดชื่นไอเราก็เริ่มจะติดสดชื่นแล้วครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> อยู่ดีๆก็ไปช่องอื่นเฉย <laughs> ใจเย็นใจเย็นลูก <laughs> โอเค มีอะไรอีกไหม ตรงนี้ก็มีครับ มีครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ คือแบบว่ามีของว่างไง อย่างน้อยเนี่ยเราก็คือได้แบบได้ออกกำลังกายนะฮะ เดินไปดูของว่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนตรงนั้นนะฮะ เป็นกระเป๋านะครับผม จะพูดทำไมก็รู้อยู่เห็นอยู่ก็คือกระเป๋านะฮะ แต่กระเป๋าใบนี้นะครับ ตั้งอยู่ตรงนี้มานานแล้วนะฮะท่านผู้ชม สดชื่นไหมฮะ สดชื่น รู้สึกว่าสดชื่นมากเลยจะไปล้อเลียนเขาสามารถนะครับ แต่ผมชอบเขานะ เขาแบบว่าผมดูเขาแต่ละคลิปเนี่ย เฮ้ย เรามีกำลังใจ เราแบบเห็นคนดีๆนะทำสิ่งดีๆนะฮะ อยู่ดีๆก็นะ มาเข้าเรื่องดีๆนะครับ ช่องนี้เริ่มแปลกไปทุกทีทุกทีแล้ว ดูขยะดูถังมีอะไรอีกไหม ไม่น่าจะมีแล้วนะฮะท่านผู้ชม มีอะไรเลยรอบๆไม่มีแล้วเนาะ ถือว่า ว่างเคลียร์ เคลียร์เสร็จไปต่อครับผม ไปต่อบ้านหลังต่อไป บ้านหลังต่อไปยังก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ยินเสียงครับ เขาเดินอยู่อย่างเดียวดายเฉียวหัว ผมบอกได้เลยว่าเฉียวไหล่ผมเห็นชัดเจนว่าเฉียวไหล่ขวานะครับ ต้องโดนหัวขาดจังๆมันถึงจะดีครับ อันนี้เราเคยเข้าแล้วยังก่อนยังไม่เข้า นี่ฮะป้ายห้ามเข้ามันส่อให้เราเนี่ยอยากเข้านะครับ อันไหนที่มีป้ายห้ามเข้าคืออยากเข้านั่นเองฮะ มีทางขึ้นด้านบนกับมีทางเข้าด้านล่างนะครับ เราไปทางด้านล่างก่อนนะครับ เหยียบกันแลกมีใครอยู่ไหม นี่คือเหยียบเปิดประเดิมเลยนะเหยียบเปิดบ้านเปิด ประเดิมเปิดทีเปิดรูทเปิดไปเหอะเปิดไปเลยทุกๆอันข้างบนเฮ้ยมันต้องมีซอมบี้ข้างบนตกลงมาต้อนรับแล้วนะแต่ตอนนี้ไม่มีคืออะไรครับไปไหนกันหมดเนี่ย อุ้ยบ้านะเป็นไปไม่ได้ ซอมบี้ต้อนรับหายไปไหน เฮ้ยพี่หายอันนี้ก็คืออยากเข้าเหมือนกันนะครับ Nevergence นะครับผมคลิมลี่นะฮะไม่รู้คืออะไรครับแต่อยากเข้ามากคลิมลี่เหมือนเป็นสโมสรนะครับ อุ้ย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 ตกใจหมดโอ้โอ้ตกใจนะฮะหลบไปหนึ่งตัวนะครับผมมีกรีดร้องก่อนที่จะตายอีกนะฮะช่างน่ากลัวอะไรขนาดนี้ซอมบี้ ใส่เอฟเฟกต์ฮะให้มันน่ากลัว เอฟเฟกต์เสียงตัวเองนี่แหละครับ ด้านล่างจะไม่มีอะไรครับด้านบนต่อเลยครับเหมือนจะเป็นโรงสีหรืออะไรสักอย่างครับหรือว่าถ้าจำไม่ผิดนี่ผมเคยแปลอยู่ครั้งหนึ่งมันน่าจะอารมณ์ประมาณว่ายิงโดนด้วยลอดโต๊ะได้ด้วยปกติมันไม่ลอดนะมันจะติดโต๊ะนะครับ เขาเรียกว่าอะไรถลุงเหล็กเหรอ น่าจะเป็นโรงถลุงเหล็กหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูนะแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการดูพูดก็ผิดอีก อะไรได้ยินเสียงไม้ข้างนอกพังตกใจนะฮะ คนมันตกใจมือมันลั่นได้ตลอดนะเหยียบแกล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 บไม่สนแล้วว่าจะเจออะไรครับเหยียบไปเลยจังหวะนี้ครับด้านบนครับขึ้นขึ้นขึ้นเฮ้ยเสียงมันอยู่ใกล้ๆนะฮะ 1,200 ครับถ้าเกิด 1,200 แบบนี้แสดงว่าเป็นซอมบี้ตาไฟนะครับหรือว่าซอมบี้คลั่งนั่นเองนะครับด้านล่างไม่มีอะไรแล้วครับโอเคผ่านครับเดินต่อกันโอ้โหด้านบนก็มองลงมาตาแป๋วๆดีไม่เดินลงมาหาเรานะฮะ คุณแรงเจอแต่ตัวแรกเลยโดนยิงไปนัดแรกเป็นยังไงล่ะล่วงลงไปเลยใช่ไหมล่ะคือแบบเจ็บจุกมันอิ่มอร่อยนะฮะกับลูกดอกลูกนี้นะครับคือแบบว่าข้างหลังก็แบบข้างล่างก็ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ดังก็แกกก็แกกเหมือนอาคารพังเหมือนของมันพังแปลกประหลาดมากเดี๋ยวอาคารนี้ผมต้องเข้าแล้วแหละเดี๋ยวต้องต่อเลยแหละอาคารหลังนั้นน่ะมันแน่นอนครับจังหวะนี้ครับไหนๆเรามาเคลียร์นอก quest แล้วไงผมกลัวตรงนี้พังมากเลยนะเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรฮะสู้ๆเข้าไว้ครับคือพังลงตกลงไปครับไม่เป็นไรโอ้โห ข้างล่าง คือจุดที่เราผ่านมาแล้วนี่แล้วเราจะโอ้โหทำไมนี่ต่างหากที่เรายังไม่ผ่าน นี่เลยซอมบี้ตัวหนึ่งนะฮะมีตัวที่2ไหมกับตัวที่3เหมือนจะไม่มีแล้วครับมีกล่องเหล็กอยู่ครับเลิศครับไปเก็บกล่องเหล็กกันดีกว่าครับเราเอาแค่ของดีๆเราไม่เอาของอย่างอื่นเอาของดีๆเท่านั้นนะครับ แล้วทำไมต้องค้นหลังนกไอ้ได้ขนนกเห็นไหมดูยาครับมียาอะไรดีๆเด็ดๆบ้างนะฮะแอลกอฮอล์นะฮะจากข้าวนั่นเอง โอ้โห ไม่ต้องคราฟเองมีมาให้ขนาดนี้ ขอบพระใจเป็นอย่างสูง โอเค มาทวนกันฮะ เราได้ตะกั่วมา1มา2นะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองก็ยังไม่เอานะฮะ เราเอาเป็นเหล็กก่อนนะครับ เพราะว่าทองเหลืองมันยังมีอันเดียวอยู่ไง เราก็ยังไม่เหมาะกับการ scrap นะฮะ มันใช้เวลานานมากครับ แล้วก็ทำการนะครับผม modify นะครับ ถอดตัวนี้ออกนะ เปลี่ยนกระบอกบ้างครับ เป็นกระบอกตัวนี้ครับ นี่ใส่ได้ 3 ชิ้นเป็นยังไงล่ะครับ เดี๋ยวผมจะจัดให้หนักหนักไปเลยครับผม มาดูกล่องปืนดีกว่าครับ ผมอยากได้ silencer มาก พี่ผมขอ silencer นะ เปลี่ยนเป็นขวานครับ ขวานจามดีกว่านะฮะ แน่นอนครับ ขวานมันก็ต้องย่องดีกว่าอยู่แล้วนะฮะ วันนี้รอนชิวๆนะครับ นี่แน่ รู้ตัวเองว่ามือมันพลาด เพราะฉะนั้นตีอย่างอื่นก่อนนะครับ เพื่อให้เขาเรียกว่าอะไรนะ กล่องข้างหน้าเนี่ยไม่โดนฟาดตามไปด้วยครับ ถ้าเกิดกล่องข้างหน้าโดนฟาดเนี่ย มันมีโอกาสที่ของหายไปหมดเลยนะฮะ ลงมาเลยครับ ของหมดแล้วตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว เคลียร์เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นไปเก็บของบางอย่างที่คิดว่าน่าจะให้ของดีกับเรา ดูดีกล่องเครื่องมือมีอะไรดีๆบ้าง มี 2 อย่างนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่ scrap ไปเลยครับ โอเค ไม่มีอะไรแล้วครับ งั้นก็กลับบ้านไหม เพราะว่า ของเต็มนะฮะ แล้วก็จะได้ craft มอเตอร์ไซค์ด้วย แล้วจะได้ขี่มาตรงนี้ด้วยไงนะฮะ คือแบบเอาเลยนะฮะ จังหวะนี้ เดี๋ยวก่อน ด้านหลังนี้ผมว่าผมเห็นอะไรบางอย่าง อ๋อ เป็นกระเป๋านะฮะ กระเป๋ามีอะไรกระสุนนะดีครับ กระสุนดียอมรับครับ แต่อย่างอื่นมันไม่ดีตามไปด้วย อึบ อึบ โอ้ย อ่ะ ลงผิดจุด โอ้ย โอ้โห ไม่ได้แล้วครับ ต้องขึ้นมาข้างบนอย่างเดียวครับ มันไม่ลงให้เรานะฮะ ฮึบ ไปไปไปเร็ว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  รู้สึก โอ้โห ห้องนี้ยังไม่ได้ดูเลย เกือบแล้ว เกือบพลาดห้องนี้ไปหนึ่งห้อง ห้องนี้รู้สึกจะเป็นห้องออฟฟิศนะฮะ ของ เจ้าของบริษัทนะครับผม รู้สึกว่า น่าจะมีตู้เซฟ ไม่มีให้หน่อยเหรอ ตู้เซฟ เฮ้ย เหมือนเห็น เหมือนตาเห็น เหมือนตาทิพย์นั่นไงตู้เซฟ ว่าแล้วเชียวนะครับ อันนี้น่าจะโดนค้นไปแล้วครับ มารื้อตู้เซฟกันดีกว่าครับ ปลดล็อกเลย โอเค ได้แล้วนะฮะ ข้างในมีเป็น โอ้โห ปากกระบอกปืนนะฮะ ของ shotgun นะครับ งั้นเอาสลับกับอันนี้หน่อยนะ เราจะใส่ ลงไปใน shotgun ก่อนนะครับ ทำการ modify และใส่เข้าไปครับ ปากกระบอกปืน shotgun ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ ปืนของเราเนี่ย ไม่เขาเรียกว่าอะไร มันไม่กระจายกว้างจนเกินไป มันจะบีบให้แคบลงนะครับ ค้อนเรา scrap ไปเลยนะฮะ ไม่จำเป็นนะฮะ มีอะไรอีกที่ไม่จำเป็น รู้สึกว่าจะไม่มี นี่ไง ไม่จำเป็นเอาเก็บไว้ก่อน อันนี้มาไว้ที่ตัวนะครับ ของบางอย่างมันไม่ได้ใช้นะฮะ แล้วก็บางอย่างใช้นะครับผม ก็เอามาเอามาแล้วกัน เอามาเอามา <laughs> ต้องพูดซ้ำกัน2ครั้งด้วยนะเอามา โอเค อันนี้มีของอยู่2ใบ2ชิ้นเป็นเสื้ออ่ะทิ้งเอาไว้ก่อนแล้วกันเราลงทางลัดตรงนี้ จะกระตุกเหมือนจะติดติดแต่ละลิติดนะฮะไม่เป็นไรครับว่ากันอีกทีนึงบ้านเราอยู่ตรงนี้เองใกล้ๆนะฮะเดี๋ยวก่อนผมดูก่อนว่าบ้านเราโอเคอยู่ฝั่งนี้อุ้ยแดดร้อนได้ไงเนี่ย อากาศร้อนตอนบ่าย 2:48 ได้ไงครับ คือปกติมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะอ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปคราฟมอเตอร์ไซค์ ป้ายแดงคันแรกของเราที่เป็น mini bike กันก่อนนะฮะมาแล้วครับผม มาดูเลยดีกว่าว่ามอเตอร์ไซค์ของเราหยุดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะขอเก็บของแป๊บมันมีของเยอะมากของเยอะจนเราต้องเคลียร์นะฮะดูดิโอ้โหเคลียร์สักนิดนึงนะฮะไอตัว shotgun นี้เราก็มีนี่ว่าอ๋อลืมไปว่าอยู่กับตัวเองแล้วแบบว่ามันยังไม่สามารถที่จะ modify ได้เพราะมันอยู่ที่นี่มันไม่ได้อยู่กับตัว <laughs> ว้าชักมึนๆนะเนี่ยไม่ได้เล่นมานานนี่มึนขนาดนี้เลยเหรอ ใช่หรือไม่อย่ามึนสิลูกนะฮะ modify เอาตัวแดงออกนะครับแล้วก็ scrap ออกมาครับเหลือเสื้อขาวๆเอาไว้ครับเสื้อขาวๆเป็นเสื้อปกติธรรมดาครับเดี๋ยวเราค่อยดูกันทีหลังว่ามีอะไรเจ๋งๆให้เราได้ ใส่บ้างนะครับมันจะมีเสื้อบางตัวแบบเจ๋งอ่ะเจ๋งในหน้าที่นี้คือมันจะ ให้ค่าสถานะแปลกกว่าพวกนะฮะหรือว่าแปลกกว่าหมู่นั่นเองนะครับ อ่ะ ดินปืนออกมาหน่อยจะได้เห็นชัดๆกับกระดาษเราจะได้เอาไปใช้ได้แบบง่ายๆนะครับ นี่ scrap ไปเลยรู้สึกว่าล้อ ของเราล้อรถเรา ล้อรถเราต้องใช้เป็นอะไรเนี่ยผมลืมไปแล้วเนี่ยนี่ไง ใช้เป็นเหล็ก3นะครับผมโอ้โห scrap โพลิเมอร์24เลยเหรอฮะเรามีถึง48ไหมอ่ะอ๋อถึง ถ้ามีอยู่100อะถึงแน่ๆนะฮะ นี่ขนนกออกมาด้วยเผื่อเอาไปเป็นลูกธนูนะครับ ใส่มาโอ้ย turn off ก่อนโอ้ย คือแบบเผาไม้ไปโดยใช่เหตุต้องปลูกต้นไม้แล้วครับเรายังไม่เคยปลูกต้นไม้เลยนะที่นี่ใน mod เนี้ยใน mod <laughs> ใน map นี้เรายังไม่เคยปลูกต้นไม้เลยนี่ มีน้ำมันนะครับมี coal 15นะครับแล้วก็มีกรดนะฮะกรดมา2อันนะครับผมครบนะครับ coal 15แล้วก็น้ำมันเราน่าจะเหลือเฟือครับ coal เรามี coal ไม่พอครับเราต้องไปเอามาฮะ ครับได้แล้ว2อันเลยครับไป mini bike เนี่ยใช้เวลาไม่น่าจะนานนักนะครับครับโลดนะครับใช้เวลา1นาทีครึ่งนั่นเองนะฮะเอ๊ะมีอะไรให้ทำอีกไหม อันนี้เรางัดไปเลยก็ได้เนาะเดี๋ยวมันจะขวางทาง mini bike เรานะครับเพราะว่าโอ้โหได้เครื่อ <laughs> งยนต์มาด้วยคืออะไรครับเนี่ยนี่คืออันนี้คือโอ้โหได้เครื่องยนต์มานะฮะชิ้นส่วนเครื่องยนต์นิดนึงกับเหล็กมาครับมันคือรถเข็นจริงๆเหรอเนี่ยโอ้โหอาจจะมีอ๋อชิ้นส่วนพวกล้ออะไรอย่างเงี้ยเอามาดัดแปลงเป็นชิ้นส่วนอย่างอื่นได้ไงเป็นเครื่องจักรอะไรอย่างงี้ไงโถ โอเค เราไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะฮะ น่าจะครบหมดแล้วนะตอนนี้นะครับ นี่ ของบางอย่างเนี่ยเอาติดตัวมาไว้ 2 อัน 3 อันนะครับ ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน เราจะได้แบบหยิบจับใช้ได้ง่ายครับผม แป๊บเดียวดูสิครับ 6 โมงเย็นแล้วนะครับท่านผู้ชม ผ่านไป 40 กว่านาทีแล้วครับ ได้แค่นี้เองครับ ตัดต่อไปเหลือแค่เท่าไหร่เอง ไม่ถึง 30 นาทีนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมอยากได้ปืน shotgun แบบ auto มันใช้เหล็กอันนี้ 30 กับตัวนี้ 6 โอเคครับ ชิ้นส่วนปืน 6 ครบครับผม ครบแล้วนะครับ ครบแล้วไม่เลิกนะฮะ ครบแล้วไม่เลิกครับคนนี้ครับแม่มีเล่นมุกหยอดมุกอีกนะฮะ ได้แล้วครับ mini bike ของเราครับ มาดูกันดีกว่าว่าใน mini bike เวอร์ชันใหม่เป็นอย่างไร ท่านผู้ชมที่เล่นอยู่นะฮะก็จะบอกว่าพี่ผมดูแล้วข้ามไปเลยนะฮะ ส่วนท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยเล่นก็จะไหนดูซิ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะบอกว่าผมดูแล้วช่องอื่น โอเคครับ ตามสบายครับ จะแบบในกรณีใด ๆ ก็ตาม นั่งแง่ดูดีขึ้น ผมยังไม่เคยใช้ mini bike นะฮะ คือในเวอร์ชั่นที่แล้วนะฮะ เราก็ไม่ได้craft mini bike นะ นี่คือถือว่าแบบแหวกแนวมากครับ จากเวอร์ชั่นก่อนนะครับ เติมน้ำมันสักครู่อุ้ยตอนแรกมันตั้งนี้ล่วงแล้วเหรออึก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 โอ้หอยเต็มร้อยครับผม 1,000 ต่อ1อุ้ยเฮ้ยไวขึ้น โอ้ยชีวิตดูดี ชีวิตดีดีมากเลย แต่ต้องหมุนเมาส์แบบสุดสุดขอบเมาส์อ่ะ แม่เจ้าดีฮะ ดีฮะ เราสามารถที่จะ modify อะไร เก็บได้ไหม เก็บได้ครับผม แล้ว modify เขาล่ะ เอ้ย ไม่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 กด E ค้างไว้ เปิดกระโปรงรถ modify อะไรได้บ้าง เหมือนจะไม่ได้นะฮะ ตอนนี้เรายังไม่สามารถ modify ได้ เราสามารถที่จะเอาพวกแบตเตอรี่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมา modify ได้ไหม คือสมัยโบราณนะครับ ในยุคอัลฟาก่อนๆ15 16 อะไรเงี้ย มัน modify ได้นะครับท่านผู้ชม มันสามารถเอาพวกแบตเตอรี่อะไรมาใส่ใส่แล้วรถจะโคตรไวมากเลย คือพุ่ง speed ยังกับแบบจรวดอย่างนั้นแหละนะครับ อันนี้ยัง modify ไม่ได้ คิดว่าน่าจะมาในการอัปเดตต่อๆไปครับ อาจจะใส่เหล็กแหลมอะไรอย่างเงี้ย ใส่ล้อใหญ่อะไรอย่างเงี้ยทำให้เป็นอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้นนะฮะเขาวางแผนเอาไว้แล้วครับ แต่ว่ายังไม่มีมาครับ ดูซิว่ากล่องเก็บของของเราสามารถเก็บของได้ โอ้โห3 stage นะฮะ3แถวครับ กี่คอลัมน์ไม่รู้ครับ นับกันไปครับ 3 3 9 9 3 20โอ้โห เยอะครับ 27 ช่อง ดีครับ ดีครับ ชอบครับ แหม เจ๋งเลยฮะ เอาน้ำมันติดไปหนึ่งในนั้นแหละนะฮะ หนึ่งในนั้นต้องมีน้ำมันด้วยครับ ทีนี้แหละ การเดินทางจะได้ง่ายขึ้น จะได้แบบไม่ลำบากชาวบ้านชาวเมืองสักทีนะฮะ เราขายไอ้นี่ไหมหมวกอันเนี้ย หมวกนักวิ่งกีฬาเนี่ยไม่เอา ผมกะว่าจะใช้ชิ้นส่วนพวกนี้ประกอบ อุ้ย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 รู้สึกน้องหมามา น้องหมามา โอ้โห โอ้โห โอ้ยหนึ่งตัว มีตัวหนึ่งใช่ไหม 3ตัวมากันติดๆนะฮะ คือใจเต้นตุบตับตุบตับกันเลยนะครับเนี่ย ฝูงน้องหมาบุกบ้านตอนเย็นได้ยังไงเนี่ยมีเสียงหมาแค่แวบเดียวคือตอนช่วงที่เข้ามากำลังจะกัดนะฮะหลังจากนั้นครับวิ่งเลยวิ่งเลย เท้าไววิ่งเลยครับอุ้ยดีนะเนี่ยเท้าไวมาก่อนเป็นนักกรีฑานะครับหนีซอมบี้ <laughs> นอกจากเหล็ก30แล้วก็มีเทป3นะฮะแล้วก็ไอตัวนี้ครับผมโพลิเมอร์40นะครับสปริง4โบะครบครับผมขาดอย่างเดียวคือตัวนี้ครับเหล็กนะฮะอีก6ชิ้นนะครับใน part หน้านะครับผมว่าผมได้ทำภารกิจจริงจังแล้วนะครับ3ที่นี้นะฮะต้องเจอผมแน่นอน4ที่นี้เลยนะครับคุณเจนมีภารกิจให้ผมได้ทำอีกสักหนึ่งภารกิจไหมครับหรือว่าผมรับมาอยู่ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะที่ติดตามรับชมกันมาด้วยนะครับผมแล้วก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแวะสถานที่แค่สถานที่เดียวเองแล้วก็สุดท้ายก็มาฟังคนบ้าๆบอๆอย่างผมบ่นนะฮะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ